ชีวิตชีวิตเมียฝรั่ง ยี่สิบห้า ปีพี่น้องขา มีอยู่ต่างแดนนะคะมีครอบครัวอยู่ที่นี่ มีลูกไทยมาอยู่หนึ่งคนมีลูกครึ่งอีกสองคนนะคะก็เป็นลูกชายสองเนาะลูกสาวคนเล็กหนึ่ง ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวกลับบ้านทุกปีในเมืองไทยนะคะสร้างบ้านซื้อที่ให้พ่อให้แม่ สามีก็เป็นมนุษย์เงินเดือนถือว่าโอเคเพราะว่าความรักความใส่ใจเมียเนาะแล้วเมียก็ทำงานตอนท้อง เข้ามาไม่นานเนาะตอนสมัยก่อนก็ยังไม่บังคับเรียนนะเหมือนขณะนี้ก็ได้เรียนอยู่นะฮะแล้วก็ทำงานไปด้วยส่งบ้านไปด้วยผัวช่วยด้วยสร้างบ้านราคาณขณะนู้นก็ ยี่สิบกว่าปีเนาะ สามปีเข้าปีที่สี่ก็สร้างบ้านราคาสองล้านในที่ของแม่ให้แม่อยู่อืมแต่แม่ก็พูดเสมอณขณะนั้นนะคะว่าที่เอ่อใครสร้างก็เป็นของคนนั้นน่ะเนาะบ้านก็เป็นบ้านมึงแหละพ่อแม่อยู่ใช่ไหม ในจุดปัจจัยนะคะขั้นต้นในพื้นฐานในเริ่มต้นที่เมื่อก่อนไม่มีอะไรแต่แม่มีที่อยู่ห้าไร่นะคะในหัวใจแม่ก็เลยบอกว่าที่ก่อปลูกในบ้านตอนนั้นยังไม่ทันได้ซื้อที่ก็คือมีแต่บ้านหลังจากสร้างบ้านเสร็จก็ซื้อที่นาเนาะที่นาก็สิบเอ็ดไร่นะคะในหัวใจมีพี่น้องสามคนอยู่เมืองไทยสองนะคะเราเมียฝรั่งเป็นคนรองไม่ใช่คนโตและพี่ชายอ่าก็จะเป็นคนคอยดูแลนะขณะแรกพี่ชายจะคอยดูแลน้องเขายังไม่มีแฟนเขาก็อยู่กรุงเทพจนเขามีครอบครัวนะแต่งงานก็เงินเมียฝรั่งนะคะอ่าเลี้ยงหลานณขณะนี้สุดท้ายน้องชายเอาหลานกลับไปให้ยายเลี้ยงให้ย่าเลี้ยงนะคะอ่าสุดท้ายหนึ่งเป็นสอง อ่าส่งบ้างไม่ส่งบ้างสุดท้าย ยายก็ต้องรับภาระ เงินเดือนที่ส่งให้ยายให้ย่า ให้แม่ก็ต้องหมดไปกับหลานนะคะณสุดท้าย ครั้งที่หนักสุดพี่ชายไปรถ ชนเนาะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราปวดใจมาก เราก็ได้ช่วยเหลือเพราะว่ามันก็ตัดใจไม่ได้ความทุกข์ของแม่นะคะเป็นคดีความเนาะก็ได้ช่วยเหลือเงินไป สามสี่ แสน เขาก็บอกว่ายืมอะนะอืมเขาก็บอกว่ายืมสุดท้ายแล้วคำว่ายืมก็ไม่ได้คืนนะคะเขาก็เนาะไม่รู้จะไปเอาที่ไหนโอเคผ่านพ้นไปไม่ได้เจ็บจุกถึงใจเท่าไหร่เนาะณปีนี้กลับไปในบ้าน กลับไปหาแม่ สิ่งที่เจ็บปวดเพราะว่าที่นาที่ซื้อไว้หลังจากช่วยพี่ชายนะคะไปแล้วเนาะ และเงินก้อนนั้นก็ไม่ได้คืนไม่รู้เกิดปัญหาอะไรนะแม่แอบเอาที่นาไปจำนอง อ่า จากราคาสี่แสนกว่าอืมแล้วเขาบอกว่าเงินสี่แสนเนี่ยแบ่งให้พี่ชายไปสองแสนน้องชายเอาไปแสนห้าแกก็เหลือไว้ห้าหมื่นแค่กินแค่อยากว่าสันเพิ่นว่านะเพิ่นก็ว่าอย่างนี้นะคะ เราก็เลยจะทำไง ก็เลยบอกแม่ แม่ทำอย่างนี้ให้คนอื่นเขารับผิดชอบนะเพราะหนูก็ไม่มีเงินทุกเดือนหนูก็ส่งให้แม่แม่จำนำแม่ยังไม่บอกหนูสักคำเออว่าเงินเอาไปใช้อะไรทำไมไม่ถามสิทธิ์ของหนูบ้างนะคะในในปัจจัยเนาะเอ้า ที่ก็เป็นชื่อของกู มึงซื้อให้แม่ไม่ใช่เหรอในเมื่อลูกลำบากเออกูเป็นแม่กูจะปฏิเสธยังไงนะคะ อันเนี้ยเขาก็พูดไม่ผิดในหัวอกคนเป็นแม่แต่น้องก็เอ่อเจ้าของเรื่องก็ถามว่า แล้วทำไมไม่ถามสักคำอ่าในเมื่อสร้างปัญหาขึ้นมาแล้ว ก็ใช้กันเองนะเออเพราะไม่ไหวแล้ว ออกจากคนนั้นเข้าคนนี้ออกจากคนนี้เข้าคนนั้นค่อยเนี่ยเงินไม่แทบไม่เหลือเลยรู้ไหมว่าชีวิตค่อยน่ะพึ่งผัวกินอยู่กับผัวเงินทำงานเนี่ยส่งให้กับเจ้าแถมแคะผัวนะเออเคยเกือบทิ้งผัวมาแล้วเจ้ารู้ไหม เขาว่านะอันนี้คือความรู้สึกที่ประทังอยากให้แม่เห็นอกเห็นใจแต่แม่กลับพูดไปว่าเอ้าทิ้งก็ทิ้งไปสิมึงอยู่เมืองนอกเออทิ้งก็ดีมึงจะได้เอาผัวรวยๆเหมือนอีกคนข้างบ้านเนี่ยเขาเพิ่งไปมาหมาดๆเห็นไหมเขาซื้อรถไอ เอ่อรถรถฟอร์ดให้แม่สดราคาเป็นล้านล้าน อืม เห็นไหมน่ะเขาออกมาช่วยพี่ช่วยน้องเขาน่ะหมาดๆน่ะสดๆน่ะเขาไม่เห็นมาลำเลิกบุญคุณว่าซั่นอันนี้ฝรั่งเพิ่งเมียฝรั่งเพิ่งจะได้ใหม่ แม่เอามาเปรียบเทียบกับเราที่จุนเจือมานะยี่สิบกว่าปี ในหัวใจยายจ๋าเอ้ยบอกเลยช็อกสุดๆทีนี้ก็เลยคุยกับพี่ชายน้องชายน้องชาย อ่าเขาก็เหมือนเรื่องอย่างเงี้ยนะบอกเลยว่าเขาไม่พูดอะไรเขาก็บอกไม่สนอืมก็แล้วแต่พี่กับแม่ นะ พ่อไม่ยุ่งแต่เงินผมเอาไปใช้พี่ชายก็บอกว่ามันปัญหามันไม่ใช่ปัญหาของกู มันไม่ใช่ปัญหาของกูนะแม่ออกมาช่วย อ่าเธอก็ไปเคลียร์กับแม่เองก็คือตัดบทตุดปัญหาเสร็จแล้วแม่ก็โมโหอ่าด่าใส่กับเรานะคะเชื่อไหมอ่ะยายจ๋าอืมเชื่อไหมว่ารอบเนี้ยกลับมา หนู สติแตกเลยนะ สติแตกเลยบอกเลยว่าบอกแม่ทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมเงินเนี่ยสี่แสนกว่านะขณะนี้เนี่ยเงินสดที่จะไปเอาที่คืนมันไม่มียายมันไม่มีขอผัวก็ไม่ได้จะกล้าขอเขาได้ยังไงกินอยู่กับเขารับผิดชอบค่าตั๋วมาเมืองไทยก็ของเขาไอเราส่งช็อตนะเลี้ยงทั้งหลานลูกน้องชายอืมจากหมื่นหนึ่งไม่พอหมื่นห้าหมื่นห้าไม่พอบางทีหลอยอีกห้าพันเป็นรายเดือนนะก็เคยจี้เสมอว่าลูกมึงมึงไม่มีปัญญาเลี้ยงมึงทำไมจะต้องเอามาให้พ่อแม่แล้วมึงทำไมจะต้องทำลูกนะคะอันนี้คือพูดกับน้องเนาะแม่ก็ กวาดแทนเขาเรียกว่า อาละวาดแทน ว่า เมียฝรั่งเออมึงอย่าเห็นแก่ตัวเมียฝรั่งน่ะนะเขาก็ได้ผัวฝรั่งแล้วเขาก็เอาเงินเอาทองมาช่วยพี่ช่วยน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันทั้งนั้นน่ะมึงจะไปมีความสุขทุกอย่างอยู่ต่างประเทศคนเดียวของมึงหรือไงมึงก็ต้องมาแบ่งปันมาซั่นก็ทำมาตลอด ทำมาตลอดนะขนาดนี้หมดแรงไม่มีแรงแล้วยิ่งสร้างหนี้เพิ่มจะทำยังไงแม่หนูไม่ไหวแล้วนะ ว่าซั่น ไม่ไหวกูก็จะขาย แม่ก็เลยพูดขึ้นที่เนี่ยนะ เขาก็เลยตัดปัญหาขายปะ ขายไปหนูไม่ไหวแล้วทะเลาะกันอย่างรุนแรงน้ำตาไหลแม่ก็เริ่มแช่งด่า ลูกเนรคุณไม่เหมือนลูกชาวบ้านมึงกลับมาเพื่อมาหาเรื่องพ่อแม่นะเพื่อมาบ่นแม่แบบนี้มึงอยากกลับมาดีกว่ามึงอยู่ในต่างแดนส่งเงินมาให้กูอย่างเดียวก็พอเงินยังอยากได้นะพี่น้องขาเงินยังอยากได้อืมแต่ลูกไม่ต้องกลับมาว่าฉันไม่อยากให้แม่มาบ่นบาปหนาเนรคุณมาตำหนิติแม่ทั้งๆที่สร้างปัญหาแล้วคนที่แก้ไขก็คืออีเมียฝรั่งนี่แหละยายจ๋าเอ้ยฉันเขียนมาอ่านตามเขียนเด้อนะฮะอืมเจ็บปวดนะ กลับมาสามีเห็น เนาะก็มาพัทยาก่อนกลับหนึ่งอาทิตย์ วันทะเลาะกันนี่สามีงงเซ่อมากแต่เขาก็ไม่ได้เข้าใจทุกเรื่องนะพอกลับมาตั้งสติเหมือนคนบ้ากินยาระงับประสาทสามีกอดลูกกอดนะวันนั้นสุดท้ายกอดเอาแล้วมาอยู่พัทยาหนึ่งอาทิตย์ก่อนเดินทาง เหมือนคนบ้ากินเหล้าเมา โอ้ บอกเลยว่าสุดเศร้า พอกลับมาถึงที่นี่ ป่วยน็อก ทำงานไม่ได้จนสามีเอาเข้าตรวจสุขภาพเนาะเอ่อต้องกินยาคลายเครียดนู่นนี่นั่นเพราะความเครียดและคำพูดของผัวคำหนึ่งที่บอกว่า เลิกคิดซะเมืองไทย แม่เธอก็พูดถูกชีวิตเธอจริงๆแล้วเธออยู่นี่ลูกเธอก็อยู่นี่สามคนเนาะเออลูกคนไทยก็ที่เอามาก็อยู่นี่เขาก็โอเค เธอไม่ได้หมดกับลูกกับเต้าเธอเลยเธอไปหมดกับพี่กับน้องกับแม่ ผู้ที่เธอรักสิ่งที่สร้างเมืองไทยฉันเข้าใจว่าเธอหวังที่จะไปอยู่ยามแก่เฒ่าแต่วันเนี้ยมันเกิดขึ้นแบบเนี้ยเธอต้องถอยหลังมารักตัวเองเออดูหน้าลูกสินะฮะไอ้ลูกสาวคนเล็กเนาะก็กำลังจะเป็นสาวแล้วสิบห้าสิบหกอืมกอดเอาแม่แม่มาม่านู่นนี่นั่นนะคะก็กอดลูกน้ำตาไหลอืมน้ำตาไหลแล้วก็กอดสามีขอบคุณสามีแล้วลูกชายคนโตที่เอามาจากเมืองไทยก็กอดแม่แม่ แม่ เราอยู่ที่นี่นะ เออเราไม่ต้องกลับไปหรอกเมืองไทยนะ ผมก็มีแฟนอืมเนี่ยท้องกำลังมีหลาน แม่ต้องสุขภาพแข็งแรงแม่ต้องกลับมานะอืมขอโทษตอนผมวัยรุ่นผมก็ดื้อหน่อยแต่ณวันนี้เออผม นะจะเป็นกำลังใจให้แม่แม่ต้องสุขภาพแข็งแรงแม่จะต้องเลี้ยงหลานนะเนี่ยเออเนี่ยกำลังจะคลอดแล้วเขาว่างั้นก็เอาเอาลูกสะใภ้ที่ท้องมาเพื่อเป็นกำลังใจของแม่ที่หัวใจสลายจาก ครอบครัวทางเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นเด้อตื่นขึ้นเด้อชีวิตเรายังอยู่นะคะยายจ๋าขอเป็นกำลังใจชีวิตเรายังอยู่เรายังมีคุณค่าแล้วคนรอบข้าง อยู่ณขณะนี้ที่เราไม่ห่วงหาเขาเนี่ยวันนี้เราต้องตั้งสติเลยเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาต้องการตัวเราลุกขึ้นมาเข้มแข็งอืมมาเป็นพลังกอดลูกทั้งสามและผัวที่ยืนอยู่กับเรามาณยี่สิบกว่าปีไอคนที่ เมืองไทยไม่ว่าแม่เราเนาะน้องเราพี่เราเขากลาย เป็น มองเรากลายเป็นผลประโยชน์ได้รับผลประโยชน์มาตลอดพอมาขัดใจเขาแช่งด่าเรายังเป็นหมูเหมือนหมานับวันนี้จะปล่อยวางจะตัด นะจะปล่อยให้เขารู้ทุกข์รู้สุขถ้าไม่มีเราก็ทำไปโลดเอาชีวิตตัวเองก่อน เด้อเจ้าของเรื่องเอ่ยอันนี้ยายจ๋าพูดจากใจ จะตัดวันนี้บาปไหมไม่มีคำว่าบาปเพราะเราทำที่สุดแล้ว เออถ้าเราฝืนนะ เพื่อให้เขามีความสุขอืมแต่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราอันนั้นเนี่ยยิ่งบาปหนักหนักที่เราทำกับตัวเรานะไม่ตื่นไม่ได้สติอืมทั้งทั้งที่เขาไม่เคยรักษา หัวใจเราเลย นะ จริงๆปล่อยให้เขาเลี้ยงกันเอา ขายซะที่นะอืมบ้านอย่าขายก็ขายซะบอกแม่เลยเจ็บป่วยก็เอาตรงนั้นนะรักษา รักษาใจตัวเองผ่านหนึ่งปีสองปีอันนี้ย้ำเสมอเหมือนกันเลยทุกเรื่องราวนะคะที่โดนแบบนี้กลับมาแล้วแทบแย่แทบเป็นบ้าคลั่ง เพราะความเสียอกเสียใจจากคำว่าแม่เนาะแล้วสิ่งที่สร้างทั้งชีวิตมันเป็นแรงนะคะแก่แล้วตอนนี้ไม่ใช่ได้เหมือนเดิมแต่เขาไม่เคยเข้าใจเพราะเขาได้จนเคยตัวแล้วยังพูดย้ำเสมอว่าชีวิตมันดีมันมีทุกอย่างในเมืองนอกอืมนะอันนั้นมันของผัว ไม่คิดไม่ฝันเลยนะญาติพี่น้องทางเมืองไทยอันนั้นมันของผัวเงินตัวเองทำงานส่งกลับเมืองไทยหมดถ้าวันหนึ่งผัวทิ้งคิดเหรอว่าลูกสาวเจ้าเนี่ยจะได้ของเขา ก็เหมือนกับสิ่งที่ลูกสร้างไว้เนี่ยเออเป็นแม่แท้ๆยังไม่คิดที่จะรักษาแบ่งสรรปันส่วนให้ถูกต้อง นะให้นึกถึงคุณค่าคนหาเงินให้คนสร้างมากกว่าคนที่ อยู่ข้างๆที่ไม่ได้เรื่องแต่ห่วงสุดใจทำร้ายผู้ให้ทำร้ายผู้สร้างสุดท้ายนะวันหน้าไม่มีเขา อย่ามาทบทวนว่าเขานี่แล้วคุณนะมันไร้ค่าแช่งไปเขาก็ไม่ได้รับเพราะเขาทำเต็มที่แล้วมันจะย้อนกลับหาโตแม่เจ้านั่นน่ะอืมผู้ที่ทำกับลูกเต้าเด้อยายขอปอก อืม รอเพิ่งเอาลูกฮักนะ นะ